สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับเครื่อง Mitsubishi นะครับ ตัวนี้ น่าจะเป็น สิบเอ็ด แรงนะครับ ดูจาก ล้อช่วยแรงมีขนาดใหญ่นะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับ ก็รอยประกอบประกอบมาเองนะครับ ก็จะมีคราบกาวคราบอะไรมาแล้วนะครับ ก็ประกอบแล้วก็ เจ้าของบอกว่าเร่ง เร่งเองดับไม่ได้นะครับ ก็เลย ยกมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาทำการเช็คดูนะครับ สาเหตุที่ เครื่องนะครับเร่งเองนะครับ ดับไม่ได้นะครับ ผ่อนไม่ได้ประมาณนั้นนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับ อาการที่เสียเข้ามานะครับ ก็ จะได้มาแบ่งปันความรู้กันนะครับ เบื้องต้นนะครับ ผมก็น่าจะวิเคราะห์น่าจะเป็นที่ แม่ปั๊มนะครับ หรือไม่ก็ ใส่ปั๊มไม่ตรงขาเคลียร์นะครับ ของกาวนานะครับ ไม่ตรงกับแม่ปั๊มนะครับ ก็เลยสามารถไม่สามารถโยกดับได้หรือไม่นั้นไม่ก็ ใส่ลูกปั๊มผิดมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตรวจเช็คกำลังอัด ดูก่อนนะครับ ว่ากำลังอัดดีไหมนะครับ ก็น่าจะเป็นกำลังอัดน่าจะดีนะครับ เพราะว่าติดมาแล้วแต่ว่าดับไม่ได้เร่งไม่ได้ผ่อนไม่ได้นะครับ ผ่อนไม่ได้นะครับ แต่เครื่องเร่งเองนะครับ ครับเดี๋ยวมาทำการตรวจเช็ค ระบบจ่ายน้ำมันนะครับ ครับเบื้องต้นก็ต้องถอด แป๊บหัวฉีดก่อนนะครับ แป๊บที่ส่งน้ำมันไปยังหัวฉีดนะครับ เพราะว่า จะดูน้ำมันก่อนนะครับ ว่าออกไม่ออกนะครับ ถ้าไม่ออกเราก็ ค่อย หาสาเหตุ อีกทีนะครับ ออกแล้วเวลาเราเร่งเครื่องน้ำมันออก เวลาเราผ่อนเครื่องน้ำมันออกไหมนะครับ เราต้องเช็คด้วยนะครับ ครับแล้วเราพอคลายแป๊บได้เราก็จะหมุนนะครับ อันนี้เบื้องต้นนะครับ วิธีการเช็คเบื้องต้นของ ก็คลายแป๊บหัวฉีดก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก ก็รอยประกอบมาแล้วก็เก็บไว้ ครับเวลาเราหมุนนะครับ มีเสียงดังด้วยนะครับ แกลกแกลกแกลกค่อยๆนะครับ
มิ้นใส่รองเท้าเข้าไปทำไม
ครับเวลาหมุนนะครับก็มีเสียงดังนะครับ เดี๋ยวเราต้องเปิดฝาหน้าดูนะครับว่าสาเหตุที่ดังนะครับและน้ำมันไม่ออกนะครับ ไม่มีน้ำมันออกด้วยนะครับ เป็นที่สาเหตุอะไรนะครับ ประกอบอ่าน่าจะประกอบไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกต้องนะครับ ขาคัน ขาอ่าโยก ตัวเขี่ยกาวนานะครับ หลวมมากเลยนะครับ เหมือนกับไม่ไม่ติดกับปั๊มนะครับ ครับไม่มีน้ำมันออกนะครับ จากแม่ปั๊มนะครับ ครับเทสอีกครั้งนะครับ ก็ไม่มีน้ำมันออกนะครับ เวลาเราเอาสายสายคันเร่งนะครับ ที่เชือกที่เร่งคันเร่งออกนะครับ จะมีเสียงดังนะครับ ครับทำยังไงก็ไม่ออกนะครับ เราก็ต้องเดี๋ยวมาเปิดฝาหน้าดูนะครับ ว่ามีอะไรผิดปกตินะครับ
เฮ้ยเสียค่านั่นน่ะ
ก็ประกอบเสร็จแล้วใช้ไม่ได้นะครับ จอดไว้หลายปีนะครับ แล้วก็ จะเอามาใช้งานนะครับ เลยยกมาให้ดูนะครับ ผมก็เลย เช็คให้แล้วนะครับ แต่
เป็นไง
เบื้องต้นก็ไม่ออกน้ำมันไม่ออกนะครับ
ไม่เป็นไรนะ
และมีเสียงดังเวลาเราหมุนนะครับ
ลองตัดตัวเด็กอะ
ขั้น
เนี่ย
ก็ต้องเปิดฝาหน้าดูนะครับว่าขาเขี่ยกำมนาไปเขี่ยปั๊มไหมนะครับ
มันวางมันมันตัดรับ
มันอะไร
อะไรที่ทำให้
มันจบสถานมือ
มีเสียงดังนะครับ
อะไรฮะ
ก็
สถาน
อืม
ถ้าไม่ถ้าไม่ถอดก็จะไม่ไม่จบนะครับ
รับมันวางลูกปืนแตกเลย
ไม่รู้นะครับ
ไม่แตกแล้วก็ดูไม่แตก
ก็ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับก่อนนะครับเบื้องต้นนะ
ลูกปืนตัวนี้เป็นไงเคยถอดมาลูกปืนมา
ฮะ
ครับ
ลูกปืนเป็นไง
เพราะว่าน้ำมันเครื่องยังมี
ดูนี่นะ
เออ
มันก็ไม่แตก
เต็มเลยนะครับ
เคยถอดมา
เพราะว่าเราต้องเปิดฝาหน้านะครับต้องเปลี่ยนตะเกียงนะครับ
เคยถอดออกเคยถอดเปลี่ยนอะไรเข้ามา
เนี่ย
ครับ
เนี่ยเขาบอกว่า
ทำไมมาใช่ไหม
ไม่ออกนะครับ มีเสียงดังด้วยนะครับ
ทำไมมาให้กูยิง
ก็คือขายถูกเขาไง แต่ช่างขายสองพันเจ็ดเนาะยิงหมดแล้ว ครับก็ถอดฝาหน้าแล้วนะครับก็มาดูกันนะครับ สาเหตุนะครับที่มีเสียงดังนะครับ ก็ เฟืองปกติดีนะครับเพราะยัง อ่าเพียงเราลิ้นอะไรปกติหมดนะครับมีรอยรอยเสียดสีที่ <coughs> ขาเขี่ยกำมนานะครับเพราะว่าถ้าจะไปโดนเฟืองราวลิ้นนะครับตัวใหญ่เลยนะครับ เป็นรอยนะครับแล้วทำให้เฟืองนะครับยกขึ้น หลุดออกจาก ขาเขี่ยตรงแม่ปั๊มนะครับด้วยนะครับ
เออ
ทำให้ขาเขี่ยกำมนานะครับไม่ไม่ไปเขี่ยที่ตัวปั๊ม
เพื่อน เนี่ย เธอไม่เรียก
ก็เลยไม่สามารถปิด เปิดน้ำมันได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ปกติจะต้องอยู่ในง่ามนะครับอยู่ในร่องกลางนะครับ ตัวนี้ยกสูงขึ้นโลผิดผิดรูปเลยนะครับ ก็จะไม่เข้านะครับ ก็น่าจะเป็นในปัญหาตอนประกอบนะครับ อาจจะดันนะครับพอดันขาเขี่ยคดก็ไปไปไปเกาะกับเฟืองนะครับ ทำให้ขาเขี่ยตัวนี้ยกขึ้นนะครับ น่าจะเจอแล้วก็จะมีรอยที่ขาเขี่ยนะครับ ครับเราก็ทำการดัดขาเขี่ยให้เข้าที่นะครับ
เครื่องนี้
แล้วเราก็ประกอบนะครับ
เด้อบอกเราเด้อเดี๋ยวว่าเลี้ยวไปบอกเด้อว่า
เรารู้สาเหตุแล้วนะครับ ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับก็
เอาอะ
ไม่ยากนะครับสำหรับ วิธีการตรวจเช็ค นะครับ มาประกอบเสร็จเติมน้ำมันเครื่องไล่น้ำมันขึ้นหัวฉีด ไล่น้ำมันขึ้นหัวฉีดนะครับแล้วเราก็จะไปลองสตาร์ทดูนะครับ เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ขันน็อตให้แน่นนะครับ ก็สาเหตุนะครับ เครื่องนี้นะครับที่ว่าเร่งระดับเองไม่ได้นะครับเนื่องจาก ขาเขี่ยกัมนานะครับไม่ตรงแม่ปั๊มนะครับก็เลยปั๊มอาจจะเลื่อนไปแล้วเร่งเองนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับเครื่อง Mitsubishi นะครับ ก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ